จังหวัดนครปฐมจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจำนวน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย บาทที่พระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรพระราชทานให้กับจังหวัดนครปฐมจำนวนหนึ่งไตรประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสานพระบรมราโชบายต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้มีโอกาสได้รับการศึกษาพระพุทธธรรมในขั้นในขั้นสูงครับสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าและทำความเข้าใจในพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานรวมทั้งได้ประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องพร้อมเป็นการเผยแผ่สู่พุทธบริษัทได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน